วันนี้กระผมนะครับมิสเตอร์แท็กพาเพื่อนๆแฟนๆนะครับมาที่เจริญนครสี่สิบนะครับจากปากซอยเข้ามาเพียงหนึ่งร้อยเมตร
สวยจังเลย ไม่คิดว่าจะมีร้านอาหารในสไตล์นี้อยู่ในเมือง
เออ เนาะเราก็จะไปชิมอาหารนะครับแล้วก็จะไปพูดคุยกับพี่เจ้าของร้านอยากทราบที่ไปที่มาของร้านเปิดนานยังครับพี่ขวัญครับ
เปิดมา หก ปีแล้วค่ะ
หนูอยากทราบว่าทำไมพี่ขวัญเลือกที่จะเปิดร้านอาหาร
ค่ะ ชอบในการทำอาหาร
อ๋อชอบในการทำอาหารเกิดจากความชอบส่วนตัวนะคะ
ค่ะ ใช่ใช่
ก็จะเป็นยำมะม่วงนะครับที่มาราดบนตัวปลาอีกทีหนึ่งนะครับ
น่ากินมากพี่แท
ส่วน็
ก
ส่วนปลานี่ก็กรอบมากๆเลยคุณผู้ชมครับเดี๋ยวขออนุญาตนะครับ
อุ้ยน้ำลายแตกมากค่ะ
แกะชิ้นปลาเนี่ยดังกรอกๆเลยนะกรอบมากอืม
เสียงนะกรึบกรึบ เป็นยังไงพี่แท็ก
อือหือ
พี่แท็กพูดอะไรสักอย่างหนึ่ง
คือมันมีกลิ่นของมะม่วงอ่ะ
อืม
ซึ่งเป็นมะม่วงที่แบบกำลังจะสุกแต่มันยังไม่สุกนะมันรสชาติกำลังดีเนื้อปลากรอบนะครับแล้วก็มีน้ำจิ้มนะฮะออกหวานๆนิดนึง
ตัดกับเปรี้ยว
อร่อยเลยใช่ครับอือหือ
อืมกลมกล่อมเปรี้ยวๆหวานๆเผ็ดนิด
แล้วก็มีไข่
ๆมีไข่ต้มเข้ากับถั่วพูมากค่ะมันตัดกัน
สวัสดีครับแฟนๆรายการมิสเตอร์แท็กอร่อยเวอร์เฮทาง YouTube Channel ทุกท่านนะครับวันนี้กระผมนะครับมิสเตอร์แท็กพาเพื่อนๆแฟนๆนะครับมาที่เจริญนครสี่สิบนะครับจากปากซอยเข้ามาเพียงหนึ่งร้อยเมตรนะครับเราจะมาเจอร้านสำรับเย็นนะครับซึ่งเป็นร้านอาหารสไตล์ไทยๆนะฮะเหมือนอย่างข้างหลังนะฮะมิสเตอร์แท็กนะฮะก็จะเป็นลักษณะของเรือนไม้นะครับที่ออกแบบนะฮะซึ่งจริงๆมันเป็นบ้านนั่นเองนะครับแล้วก็มา renovate เป็นร้านอาหารนะครับที่นี่นะฮะอาหารขึ้นชื่อหลายอย่างเลยนะครับแฟนๆรายการมิสเตอร์แท็กนะครับไม่ควรพลาดที่จะมาชิมร้านอาหารอร่อยๆที่นี่นะครับวันนี้มิสเตอร์แท็กมีแขกรับเชิญนะครับมาร่วมนะฮะรายการด้วยอีกหนึ่งท่านนะครับเดี๋ยวไปรอข้างในกันครับเชิญครับ ครับคุณผู้ชมครับตอนนี้นะฮะมิสเตอร์แท็กนะครับก็ มาถึงที่ร้านนะฮะสำรับเย็นนะครับซึ่งนะฮะแต่งร้านสไตล์ไทยๆนะฮะผมนัดนะฮะแขกรับเชิญไว้ท่านหนึ่งนะฮะเป็นน้องสาวนะครับซึ่งน้องก็ชอบทานน้ำพริกกะปิบอกได้เลยนะครับว่าร้านนี้ขึ้นชื่อมากนะฮะสำหรับร้านสำรับเย็นนะมีเมนูให้คุณลูกค้าเลือกเยอะมากนะฮะเดี๋ยวเราจะไปคุยกับเจ้าของร้านอีกทีหนึ่งนะฮะตอนนี้ผมรอน้องสาวอยู่นะครับไม่รู้มาถึงหรือยังจนป่านนี้
มาแล้วค่ะพี่แท็ก
อ้าวน้องกุ๊กไก่มาแล้วนะครับคุณผู้ชมอ่า
มาแล้วร้อนมาก โอ้ ย
นี่นะฮะน้องกุ๊กไก่นี่ไม่ใช่บ้านน้องกุ๊กไก่จ๋าที่นี่นะฮะเป็นร้านอาหารนะครับ
แต่พี่แท็กพาหนูมาบ้านใครอ่ะ อ๋อนี่ร้านอาหารเหรอคะ
เป็นร้านอาหารนะครับอยู่ภายในซอยเจริญนครสี่สิบร้านนี้นะฮะก็จะขึ้นชื่อนะฮะอาหารไทยๆหลายเมนูเลย
อื
นะฮะเห็นเห็นน้องกุ๊กไก่บ่นว่าอยากอยากกินสไตล์อาหารแบบพวกน้ำพริกน้ำพริกกะปิ
ม ใช่อยากทานน้ำพริกค่ะวันนี้
เอ ออะไรพวกนี้
ยังไม่ได้ทานข้าวเลยหิวมากแต่วันนี้จะมาช่วยคิมช่วยชิมอย่างเต็มที่เลยค่ะ
อ่า ช่วยชิมแปวเอาละครับคุณผู้ชมงั้นเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันอีกทีนึงนะครับเชิญครับ
กลับไปข้างในกันค่ะ
มาเราไปดูข้างในกันนะครับ
โอ้พี่แดงนี่ร้านอาหารจริงเหรอเนี่ย
อืม อุ้ยสวยอ่ะ
เหมือนอยู่ในสมัยรัตนโกสินทร์เลยอะ
ใช่ไหม อืมดูย้อนยุคดูแบบ วิถีไทยๆอ่ะเออสวยงามนะครับสี
คือความรู้สึกที่ได้เข้ามาตอนแรกก็คือให้ความรู้สึกอบอุ่น
ครับ
แล้วก็ย้อนยุคไปในสมัยก่อนสมัยรัชกาลที่ห้า
อื มครับ
ไม่คิดว่าจะมีร้านอาหารในสไตล์นี้อยู่ในเมือง
เออ เนาะใจกลางนะครับซอยเจริญนครสี่สิบเนาะกลางเมืองเลยก็จะมีร้านเรือนไทยแบบนี้นะครับ
โอ้ สวยงามมากค่ะ
อืม อ่าไอ้เดี๋ยวถอดรองเท้าก่อนนะครับตรงนี้
ต้องถอดรองเท้าก่อนนะคะ
อ่าถอดแล้วก็เข้ามานะครับ อุ้ยบรรยากาศ
อู้
มันดูขลังมากอ่ะมันมีรูปเก่าๆมีแจกันมีถ้วยชาม
พี่แท็ก มันได้อีกความรู้สึกหนึ่ง
ครับ
เหมือนเรามาเที่ยวพิพิธภัณฑ์ในเมือง
ใช่ไหม
ใช่ ของเก่าหาดูยาก
อืม
สามารถมาดูได้ที่นี่
อืม ใครจะเชื่อนะครับว่าที่นี่คือใจกลางเมืองนะครับใครที่อยากซึมซับอยากได้บรรยากาศแบบนี้
ใช่ ไทยๆ
อ่าแล้วก็มาทานอาหารอร่อยๆอันนี้เดี๋ยวเราไปถามเจ้าของร้านอีกทีนึง
ทำเจ้าของร้านอีกทีหนึ่ง
อ่าไป เชิญครับ
โอ้โห สวยมากเลยพี่แท็ก
ว้าว อือหือคือมันได้บรรยากาศในความเป็นไทยๆจริงๆนะดูสีไม้นะฮะที่มันเป็น
หนูได้ยินแวบๆมาจากเจ้าของร้านเขาบอกว่าบ้านหลังเนี้ยสร้างในสมัยรัชกาลที่ห้า
อื
จากรุ่นคุณปู่คุณย่าเลย
ม อ๋อเป็นมรดกตกทอดงี้เหรอ
แล้วก็ ใช่ค่ะแล้วก็
อืม
มีของสะสมต่างๆมากมายจากในยุคนั้นเลย
ก็จะมีจานชามถ้วยอะไรพวกนี้ที่เป็นของโบราณที่
ใช่ ค่ะในสมัยนั้นใช่
ที่จะโชว์อยู่ในตู้อีกมุมหนึ่งของร้าน
ค่ะ
ทีนี้เราก็จะไปชิมอาหารนะครับเราก็จะไปพูดคุยกับพี่เจ้าของร้านนะครับที่ไปที่มาของร้านแล้วก็แนวคิดในการจัดร้านเปิดร้านแบบนี้เนาะ
ใช่ค่ะ ใช่
อ่าไปคุณผู้ชมครับ เอาละครับคุณผู้ชมครับตอนนี้นะฮะอาหารก็มาวางอยู่ต่อหน้าเราแล้วนะฮะน่าทานทั้งนั้นเลยนะฮะตอนนี้เรามาอยู่กับพี่เจ้าของร้านสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ให้พี่แนะนำตัวหน่อยครับชื่ออะไรครับ
ชื่อขวัญนภาค่ะ
เป็นเจ้าของร้านสวยๆแห่งนี้นะคะ และก็ไม่ใช่ร้านที่สวยนะคะ ดูหน้าตาอาหารที่ออกมาค่ะ ออกมาจากพี่ขวัญทั้งสิ้น ความพิถีพิถันเอ่ยในการจัดจานเอ่ยการ create นะคะ ในการที่ใส่อาหารเอ่ยทุกอย่างมันดูลงตัว มันดูแบบสวยงามไปหมดเลย มันดูเป็น ธีมเดียวกันไปเลย
คือจะบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยเป็นทั้งเจ้าของร้านและเป็นทั้งแม่ครัว
ค่ะ ค่ะ
ในการปรุงอาหารให้ทุกท่านที่จะมาทานที่เนี่ยได้ทานก็คือฝีมือของพี่ขวัญเลย
ใช่ค่ะ
ลงมือโขลกน้ำพริกเองทำทุกอย่างเองทอดต้มผัด
อืม
เนาะเองหมดเลยเนาะอืมอยากทราบที่ไปที่มาของร้านเปิดนานยังครับพี่ขวัญครับ
ค่ะ ค่ะ เปิดมา หก ปีแล้วค่ะ
อู้นานอยู่นะ
ค่ะ
หนูอยากทราบว่าทำไมพี่ขวัญเลือกที่จะเปิดร้านอาหาร
ค่ะ ชอบค่ะ ชอบในการทำอาหาร
อ๋อชอบในการทำอาหาร
ค่ะ
แล้วอย่างนี้พี่ขวัญก็ต้องมีอาหารโปรดที่ทำทานเองอยู่แล้ว
น้ำพริกกะปิ
อันนี้คือเป็นเมนูแรกๆเลย
เนาะ
ใช่ค่ะ เป็นเมนูประจำบ้านเลย
อ๋อ
ครับใครเป็นคนทำครับเมื่อก่อน
พ่อค่ะ
คุณพ่อ
คุณพ่อ
ค่ะ
อ๋อนึกว่าจะเป็นคุณแม่
อ๋อ
อ๋อคุณ
เป็นคุณพ่อคุณผู้
ค่ะ
พ่อ
ชมครับเปิดมาหกปีเป็นยังไงบ้างครับผลตอบรับ
ก็ ช่วงโควิดก็เงียบไปนิดหนึ่ง ตอนนี้ก็ได้เรื่อย
อืม
ๆ ประมาณนั้นน่ะเราอยู่บ้านเราเอง
ซึ่งซึ่งครับ
เหมือนได้ยินพี่ขวัญบอกว่าบ้านหลังนี้ สร้างในสมัยรัชกาลที่ห้าหรือเปล่าคะ
หลังเก่าหลังเล็ก
อ๋อหลังถัดไปครับ
อ๋อหลังเก่าแล้วก็มี
ค่ะหลังนี้ซ่อม ซ่อม
renovate เพิ่มเติมมานะคะแล้ว
ใช่
อืม
ก็อิงจากบ้านหลังเก่า
ใครจะเชื่อว่านะฮะเรือนไทยสมัยโบราณเนี่ยจะมาตั้งอยู่ใจกลางเมืองนะครับใครที่อยากมาซึมซับบรรยากาศแบบไทยๆนะครับมาทานอาหารแบบไทยๆซึ่งรสชาติก็จะอร่อยแบบไทยๆเนาะ
ใช่
นะฮะมาได้นะฮะที่เจริญนครสี่สิบนะฮะเข้ามาเพียงประมาณร้อยเมตรนะ
ร้อยเมตรนะคะ
ค่ะ
ครับก็จะมีที่จอดรถมองขวามือจะมีที่จอดรถให้นะครับก็
ใช่ ค่ะ
จอดได้สักยี่สิบคันนะครับ ที่นี่ก็จะมีประมาณสัก
ค่ะ ประมาณ สิบ โต๊ะโต๊ะ
ประมาณสิบโต๊ะนะครับก็
ค่ะ
ได้บรรยากาศครอบครัวแบบเพื่อนฝูงแล้วหนูแอบดูเมนู
อืม
ราคาจับต้องได้มาก ยังคิดยังคิดอยู่เลยค่ะว่าพี่ขวัญเนี่ยได้กำไรได้ไงบางอย่างดู หนึ่งร้อยบาทหนึ่งร้อยบาทหนึ่งร้อยบาท แล้วดูหน้าตาอาหาร คุณผู้ชมดูสิ นี่คือหน้าตาอาหารของอาหารราคานี้ หากินได้ที่ไหนไม่มีค่ะ ต้องที่นี่ที่เดียวเท่านั้น
ค่ะ ค่ะ
อันนี้เป็นเมนูอะไรครับพี่ครับ
เริ่มต้นจากอันนี้นะคะ
โอ
ต้มข่าปลาสลิด้ค่ะ
ต้มข่าปลาสลิด
หนูไม่ค่อยได้ยินเลย
ใช่ค่ะ
ต้มข่าปลาสลิด
อืมเป็นเมนูที่น่าทานมากๆนะครับ
ค่ะ
ปลาทอดอะไรเอ่ย
อันนี้ปลากระพงทอดน้ำปลา
เป็นปลากระพงทอด
ปลากรอบ
ค่ะ
น้ำปลาเนาะ
จะเป็นรสชาติน้ำปลาที่ลูกๆชอบ เป็นน้ำจิ้มมะม่วงสำหรับทาน
สำหรับน้ำราด
อื
กับอันนี้ใช่ค่ะ
เนาะอืมโหน่าทาน
ม
ค่ะอันนี้เด็กๆชอบ
มาก ครับแล้วต่อไปครับ
ก็คือรสชาติเริ่มต้นจากในครอบครัวเราเองเลย
ใช่ทุกอย่าง
อืมเหมือนเหมือนเขาทำกินเองอะใน
อืม
ใช่
บ้าน
อ่า
ใช่ค่ะ
อืม
อันนี้ปอเปี๊ยะทอด
ปอเปี๊ยะทอด
ค่ะจะเป็นสูตรตั้งแต่สมัยเรียนประถมเลยมีเรียนคหกรรม
โอ
อื้ ม
อาจารย์สอนก็เก็บมาจำไว้ แล้วก็ทำทาน
ค่ะ
ครับ
อันนี้เป็นยำสามทับค่ะ มีกุ้ง มีปลาหมึก แล้วก็มีเนื้อปลากระ
อ๋อ
อ๋
พง
มีสามอย่าง
อ
ใช่ ก็เลย
ค่ะ
ครับ
เป็นสามทับ
อืมอันนี้ก็จะเป็นน้ำจิ้ม
ถูกต้องน้ำจิ้มซีฟู้ด
ซึ่งเอามาราดอีกทีนึง
ใช่ เวลาจะทานก็ราดต่อไป
อืมครับแล้วก็มาถึงเมนูเด็ดเลยของที่ร้าน signature
อ่าอันนี้น้ำพริกกะปิปลาทู อันนี้น้ำพริกกะปิปลาทู
น้ำพริกกะปิปลาทู
ค่ะ
อื
นะครับเป็น
ใช่
ม
โอ้น่าทานอ่ะปลาทูตัวใหญ่มาก
โอ้น่าทานทุกอันเลย โอ
แกงส้มชะอมทอดค่ะ
้ แกงส้มชะอมทอด
ค่ะ
อืม
ดูคุณผู้ชม
อืม
อืม แล้วก็ใส่ไหลบัว อันนี้เป็นยำถั่วพลูค่ะ อันนี้เป็นสูตรของที่บ้านนะคะ
โอ้ อื้อหือ
เด็กๆชอบทานเพราะมันไม่ค่อยมีผักเยอะ
น่าทานมากดูคุณผู้ชม
อืม
สุดท้ายก็จบที่ทอดมันปลาอินทรี
ทอดมันปลาอินทรี
ทอดมันปลา
ใช่ค่ะ
อืมเห็นบอกเมนูนี้ห้าสิบบาทด้วยถูกมาก
ค่ะ ใช่ห้าสิบบาท
ห้าสิบบาท
อืม
เราทำเอง
ห้าสิบบาทค่ะ
ครับ
ค่ะ
พี่ขวัญคัดเป็นข้าวแบบไหนฮะสำหรับใช้
ข้าวหอมมะลิ
จะได้ความนุ่มความหอม
ค่ะนุ่มนุ่ม
อื
นะครับใครที่ทานจะรู้สึกแบบละมุนร้านเปิดตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมง
ม
เปิด สิบเอ็ดโมงค่ะ
ครับ
ถึง สองทุ่ม
นอกจากมาทานที่ร้านมี Delivery ไหมมีบริการ
มี GrabFood ค่ะค่ะ
อยู่บ้านก็อร่อยได้นะคะ
ใครที่ อ่านะใครที่อยู่อ่าย่านเจริญนคร สี่สิบ นะครับเข้ามาประมาณ
ค่ะ
หนึ่งร้อยเมตรนะครับ
ร้อยใช่
มาทานอาหารอร่อยอร่อยนะครับใครที่มาไม่ถูกที่นี่มีเบอร์ติดต่อนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
เบอร์อะไรครับพี่ขวัญครับ
ศูนย์ ศูนย์แปดห้า
ศูนย์แปดห้าเนี่ยฮะขึ้นหน้าจอนะครับ
หนึ่งห้าแปด เจ็ดเจ็ดสี่เก้า ค่ะ
นะฮะเนี่ยฮะลองโทรมาสำรอง
พี่แทนเห็นบอกว่ามี Facebook ด้วย
ค่ะ
อ่าเป็นเพจ
ร้านอาหารสำรับเย็น
ร้านอาหารสำรับเย็นนะฮะก็เข้าไปติดตาม
ค่ะ ค่ะ
เมนูต่างๆแล้วก็โปรโมชั่นใหม่ๆของทางร้านได้ที่นั่นก็ฝากติดตามด้วยนะฮะแล้วก็ฝากเพื่อนๆนะฮะโดยเฉพาะแฟนๆรายการมิสเตอร์แท็กอร่อยเว้ยเฮ้ยนะครับก็แวะมาลองทานกันดูนะครับเดี๋ยวเราต้องขออนุญาตพี่ขวัญนะ
ค่ะ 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 ค่ะ
เดี๋ยวเราจะลองมาชิมกันดูนะกุ๊กไก่ครับ
ได้เลย
ค่ะหนูเล็งไว้นานแล้วค่ะ
นะฮะ
ค่ะ
ขอบคุณนะพี่ขวัญนะครับที่ให้มาถ่ายทำที่ร้านในวันนี้นะครับขอขอบพระคุณ
ขอบพระคุณค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
ให้หนูมาทานอาหารอร่อยๆแบบ
มาก
ขอบพระคุณค่ะ
นี้ตรง
ๆช่วงต่อไปเราก็จะมาชิมกันดูนะครับว่าแต่ละเมนูนะจะอร่อยยังไงนะครับคุณผู้ชมครับมา ก็จะเป็นยำมะม่วงนะครับที่มาราดบนตัวปลาอีกทีหนึ่งนะครับ
น่า
อืม
อุ้ยน้ำลายแตกค่ะ
โอเคพอแล้วครับน้องกุ๊กไก่ครับ เนาะเดี๋ยวเราจะมาชิม
พี่แดกชิมหน่อย
อ่าเมนูแรกเลยนะครับเดี๋ยวขออนุญาตนะครับ
อุ้ยน้ำลายแตกมากค่ะ
อืมแกะชิ้นปลาเนี่ยดังกรอบๆเลยนะกรอบมากอืม
เสียงนะกรึบกรึบ
นี่นะฮะ เอาน้ำราดเนาะอันนี้จะเป็นน้ำปลาสูตรพิเศษนะพี่ขวัญบอก
อื ม
นะครับนี่นะครับ
เป็นยังไงพี่แดก
อือหือ
เสียงนี่กรอบมากนะคะไม่ใช่ปลานะคะฟันพี่แท็กค่ะ
อือหือ
<laughs> กรอบจริงกรอบจริง พี่แท็กพูดอะไรสักอย่างหนึ่ง
คือมันมีกลิ่นของมะม่วงอ่ะซึ่งเป็นมะม่วงที่แบบ
อืม
กำลังจะสุกแต่มันยังไม่สุกนะมันรสชาติกำลังดีเนื้อปลากรอบนะครับแล้วก็มีน้ำจิ้มนะฮะออกหวานๆนิดนึง
ตัดกับเปรี้ยว
อร่อยเลยใช่ครับ
อ่ะหนูจะไม่รอพี่แท็กแล้วนะ
อืม น้องก่อนชิมดิ
มันคือยำถั่วพูเนาะ
อืม
ดูจุ้ง คุณกุ้งก็คือเบอร์ใหญ่มากเลยนะ
อือหือ
อืมกลมกล่อม เปรี้ยวๆหวานๆเผ็ดนิด
แล้วก็มีไข่
ๆมีไข่ต้ม เข้ากับถั่วพูมากค่ะมันตัดกันอืมอร่อย
มาทีนี้ผมก็จะลองปอเปี๊ยะทอดนะ
อืม
แล้วก็ใส่น้ำจิ้มราดไปนิดนึงนะฮะชิ้นใหญ่มากเลยนะครับ
กรอบมาก
อือหื อ อือหือ คือข้างในมีเครื่องเยอะมาก แล้วมันอร่อยอ่ะ ขออนุญาตนะครับหยิบครับ อือหือ เลิศมาก
เดี๋ยวหนูขออนุญาตชิมน้ำพริกเนาะผักนิดนึง ชิมน้ำพริกปลาทูกันนะคะโอ้ยไม่ใช่น้ำพริกกะปิกินกับปลาทู
อืม
น้ำลายแตกพูดผิดปลาทูไปหมดแล้วค่ะ
เขาบอกว่าเป็น signature ของที่ร้านด้วยนะครับ
ใช่ ดูดูดูค่ะ
<coughs> ว้าว เข้มข้นมากหน้าตา
คำใหญ่มาก
นี่ ลองดูครับ อือหือ
อือหือ
ครับ
ปลาสดมากค่ะ
อืม
น้ำพริกก็คือรสชาติไทยๆเลย
เป็นไง
แซ่บมาก
ถึงใจเลยนะฮะ
ถึงใจเลยค่ะ
สำหรับเมนูนี้
อือหือหยุดไม่ได้พี่แจ๊ค
อือหือ
พี่แจ๊คห้ามหนูนะสิ
อือหือ
อือหือ
มามามามิสเตอร์แท็กก็อยากจะลองเมนูอื่นดูบ้างนะครับนี่คือยำสามทับนะครับมีปลาหมึกมีกุ้งแล้วก็มีปลาอ่ะเดี๋ยวเราราดทานคนละชิมกันคนละชามเลยเนาะ
อร่อยไม่ไหว อืม ปลา
คนละถ้วยเลย น้ำจิ้มเข้มข้นมาก
อือหื อ
คุณผู้ชมน่าทานมาก อือหือ
มันดีไหมคะ อือหือ ดี
น้ำจิ้มอร่อยมากอ่ะ
อร่อยมาก
ซีฟู้ดสุดๆรสชาตินะครับเผ็ดเปรี้ยวหวานเซตนี้ต้องลองนะครับต้องลองอีกอีกเมนูหนึ่งที่ทางเราแนะนำเลยนะครับมิสเตอร์แท็กแนะนำให้ลอง
อื ม อืมปลาหมึกคือไม่งกเลยดู อื
ทีนี้เรามาดูนะครับ
ม
กะทิข้นมาก อร่อยเรียกว่านัวกันไปเลย
แกงส้ม
แกงส้มชะอมไข่ครับคุณผู้ชมครับ
ชะอมไข่แล้วก็ใส่เอ่อไหลบัวนะคะ
นี่ชะอมไข่เป็นไง แล้วเราทิ้งไว้จน
อื ม
จนเนื้อไข่มัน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 ดูดซึมน้ำอืม
ดูดน้ำ คืออื้อหืออื้อหือกันเนี่ยไม่ใช่อะไรนะคุณผู้ชมคือมันอร่อยแบบอร่อยทุกอย่างจริงๆ
แล้วที่รู้มาคือพี่ขวัญเนี่ยเป็นคนที่ทำเครื่องแกงเองโขลกเองทุกอย่างนะครับที่นี่นะครับแล้วก็ยังมีเมนูปิดท้ายอย่างทอดมัน
อืม
เนื้อของทอดมันเนี่ยหนุบกรอบแล้วน้ำจิ้มเนี่ยคือออกรสออกชาติเลยนะอร่อยแบบพอดีอ่ะ
เนื้อปลาเน้นๆนะคะ
อือหือ
พี่ขวัญคะพี่ขวัญเอ่อทอดมันปลาอะไรนะคะทอดมันปลาอินทรีนะคะเมื่อกี้ตะโกนถามพี่ขวัญแล้วค่ะ
อือหือ อืมอืม มิสเตอร์แท็กกับน้องกุ๊กไก่ขออนุญาตลุยกันแบบเต็ม steam แล้วนะครับคุณผู้ชมครับมา เรามาลุยกันเลย ครับผมก็หลังจากที่เราไปชิมรสชาตินะครับไปนั่งทานเรียกว่าโซ้ยกันเต็มที่เลยนะครับ
จุกๆค่ะ
จุกเลยนะฮะคุณผู้ชมครับเป็นไงรสชาติน้องกุ๊กไก่
รสชาติดีมากมีร้อยให้หมื่นค่ะอร่อยทุกอย่างเลย
ให้คะแนนหน่อย รวมไปจนถึงบรรยากาศเป็นไงที่นี่
บรรยากาศดีอบอุ่นร่มรื่นด้วยแล้วก็ได้ความรู้สึกใหม่ๆในเมือง
อืม แล้วก็มีความเป็นเรือนไทยมีความเป็นไทยๆ
ใช่ร้านนี้เอ่ออิงประวัติศาสตร์เลยทีเดียวนะคะ
แล้วมาปัจจุบันนี้พี่เขาก็เล่ย
ใช
renovate มาทำเป็นร้านอาหารซึ่งจริงๆแล้วเรือนไทยเนี่ยมีอายุเป็นร้อยปีอืมนะฮะซึ่งก็สวยงามมากนะฮะตามที่
ใช่ค่ะ
เรา insert ให้ดูนี่นะฮะก็จะเป็นภาพที่ ดูแล้วมันสวยอะมันไทยๆจริงๆต้อง
ใช่ ไม่ได้แค่ทานอาหารอร่อยๆอย่างเดียวนะคะจะได้ความรู้สึกเหมือนเรามาพิพิธภัณฑ์ด้วยพี่แท็กรู้สึกไหม
เอาละครับสำหรับวันนี้นะฮะก็ต้องขอขอบคุณนะฮะพี่ขวัญเจ้าของร้านตำรับเย็นตำรับเย็น
ใช่ สำรับเย็นค่ะ
สำรับเย็นเอาทานโทษครับอีกแล้วนะฮะก็ต้องขอบคุณพี่ขวัญไว้ในโอกาสนี้ด้วยนะฮะใครชมอยู่ก็แวะมา
ดีจริงๆอร่อยจริงทุกอย่างลงตัวค่ะครบจบที่สำรับเย็น
เนาะ ครับ ครับสำหรับวันนี้รายการมิสเตอร์แท็กนะครับก็ต้องขอกล่าวคำว่า
อิ่มและบ๊ายบายค่ะ
สวัสดีครั
สวัสดีค่ะ
บบ๊ายบายครับทุกคนครับขอบคุณครับ